สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมเหรียญ สายเหนียวของจังหวัดสิงห์บุรีกันบ้างนะครับ นี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อชมวัดกลางท่าข้ามจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ นี่ครับ จัดสร้างปี 2511 นะครับ เหรียญที่ระลึกในงานส่งน้ำนะครับ 15 มีนาคม ปี 2511 นะครับนี่ครับนี่ ด้านบนก็จะเขียนว่า นี่ครับ ยิ่งยศทวีลาภแล้วก็ พูนสุขนะครับ ก็หลวงพ่อชมวัดกลางท่าข้ามนี่ก็ท่านเป็นศิษย์หลวงพ่อเพื่อนวัดกลางท่าข้ามนะครับ เป็นที่นับถือของ ชาววัดกลางท่าข้าม เป็นพระบ้านผมเลยนะครับเนี่ยวัดกลางท่าข้ามเนี่ยผมเก็บมาหลายปีเหมือนกันนะครับจัดสร้างตั้งแต่ปี 2511 ครับ ราคาเล่นหาเนี่ย ก็ยังไม่สูงมากนะครับ ประสบการณ์เนี่ยคนพื้นที่นี่รู้ดีมากๆเลยนะครับว่าของกันหลายคนนะครับของกันจนสึกเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้เรามาชม พระติดที่หนึ่งกันนะครับนี่ผมส่งประกวดนะครับก็จะมีรายการ หนึ่งในรายการพระยอดนิยมของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ สำหรับเหรียญหลวงพ่อชมวัดกลางท่าข้ามนะฮะ นี่ครับ นี่ งานของสมาคมนี้ผมประกวดมาตั้งแต่ปี 2564 นะครับนี่ครับงานที่กำแพงเพชรนะครับก็ได้ติดรางวัลที่1มานะครับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อชมวัดกลางท่าข้ามปี 2511 นะครับนี่ครับนี่ เหรียญรุ่นนี้ส่วนใหญ่แล้วผิวไฟค่อนข้างจะหมดแล้วนะครับเพราะว่านานมากแล้วนะฮะนี่ฮะ จะเป็นบางเหรียญนะครับถ้าเจอผิวไฟนี่ต้องเก็บเลยนะ เดี๋ยวผมจะมาชี้ตำหนิให้ดูนะครับเหรียญรุ่นนี้ มีตำหนิยังไงครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วผิวไฟค่อนข้างจะหมดแล้วมันนานแล้ว นี่ครับกล่องเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับกล่องเดิมๆจะเป็นกำมะหยี่สีขาวแบบนี้นะครับวัดกลางท่าข้ามอำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรีนะครับพ.ศ. ปี 2511 นะครับนี่ครับ กล่องเดิมๆของหลวงพ่อจะมาเป็นแบบนี้แต่หายากนะครับสำหรับกล่องเดิมๆนี่ครับ เดี๋ยวมาดูตำหนิกันครับนี่เหรียญ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญแชมป์มันก่อนเลยนี่ครับ นี่ครับจมูกจะแตะหน่อยนะครับผมเป็นธรรมชาติของเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่ฮะ นี่ครับห่วงจะมีรอยฝนแบบนี้นะครับนี่ฮะ นี่เหรียญที่1ก็มีนะครับ เหรียญที่2ก็มีนะ นี่ครับเห็นไหมฮะ นะฮะจะมีรอยเส้นๆเสี้ยนๆอยู่ตรงขอบหูนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ฮะจะมีทุกเหรียญนะครับนี่ฮะ นี่ครับ เห็นไหมฮะนี่ฮะ แต่ที่ผมดูเลยนะผมดูแบบง่ายๆเลยนะครับดูแบบชัดเจนเลยชี้แบบ จุดเดียวจบเลยนะครับนี่ครับ ถ้าตัวตัดนะจบเลยนะ หันมาด้านหลังเหรียญนะครับ ตรงประมาณ 11 นาฬิกานะครับ 11 นาฬิกาเนี่ย นี่ครับ นี่ครับจะมีรอยปิ้นของขอบเหรียญอยู่นะครับเนี่ย ปิ้นของขอบเหรียญนะนี่ครับนี่ครับ จะโผล่มาเลยนะครับรอยปิ้นจะโผล่มาเลยนี่ นี่ครับเห็นไหมฮะเพื่อนๆดูนะ นี่ครับ จะเป็นรอยปิ้นออกมาเลยนะ ตรงขอบเหรียญตรงอื่นไม่มีนะครับนี่ฮะส่วนใหญ่จะมีตรงนี้นะครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่เป็นรอยปิ้นนะ นี่นะครับจุดจ่ายตังค์ผมดูตรงนี้เลยนะ นี่ครับจะมีรอยปิ้นของเหรียญตรง 11 นาฬิกานะครับเดี๋ยวเราดูเหรียญที่2จะมีไหมนะครับ มาดูนะครับ นี่ เหรียญที่2ก็มีนะครับนี่ครับจะเป็นรอยปิ้นขึ้นมานะนี่ นะฮะตรง 11 นาฬิกานะครับดูตาเปล่าก็เห็นนะครับนี่ฮะ จะเป็นสันขึ้นมาเลยนะ จะเป็นสันขึ้นมาเลยนะ แต่ถ้าพิจารณาจากรูปปุ๊บก็ดูตรงนี้ง่ายๆได้นะครับนี่ครับนี่ฮะ จะเป็นรอยเสี้ยนแบบนี้นะ ยิบยิบเลย นี่ครับ เนี่ยมองก็เห็นนะครับอ่ะเดี๋ยวดูเหรียญอีกเหรียญนึงนะ อีกเหรียญนึงมีไหมเห็นไหมฮะ อีกเหรียญหนึ่งก็มีนะ นี่ครับ พระยังไม่แพงมากครับน่าเก็บมากเลยครับประสบการณ์เยอะมากนะฮะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อชมวัดกลางท่าข้ามเป็นเหรียญรุ่นแรกและ รุ่นเดียวของหลวงพ่อด้วยนะครับ ขนาดก็กำลังดีนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับถ้าเลี่ยมทองใช้เนี่ย กำลังดีเลยนะนี่ครับมีทุกเหรียญนะครับนะฮะเพื่อนๆดูนะครับมีทุกเหรียญนะ จะเป็นจุดจ่ายตังค์ได้เลยครับพบจุดนี้ปุ๊บเนี่ยฮะแท้ทันทีเลยนะ นี่ครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมฮะ ดูได้หลายจุดนะครับเป็นเหรียญเก่านะ เป็นเหรียญเก่า ยิ่งยศทวีลาภพูนสุขนะครับ พระครู ธรรม รจนาภรณ์หลวงเล็บหลวงพ่อชม วัดกลางท่าข้ามนะครับนะฮะ โอ้ตำหนิเยอะมากนะครับเหรียญนี้เล่นง่ายๆเลยนะครับนี่ สะสมได้ไม่ยากนะครับราคา ยังไม่สูงมากด้วยนะครับโอ้โหจะบอกว่าพุทธคุณเนี่ย แหมต้องถามคนพื้นที่นะครับสุดยอดมากครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อชมวัดกลางท่าข้ามนะครับ เดี๋ยว ว่างๆผมจะนำพระเก่าๆมาให้ชมเรื่อยๆนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวมาพบกันใน EP ต่อๆไปครับ สวัสดีครับ